สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเอาขนมปังแพที่ KCC Food นะคะ มาคนเดียว นั่งรถกระป๋อ ตอนนี้อยู่บนรถกระป๋อนะคะ คลิปนี้คลิปที่ยาวมากๆ บอกตามตรงเวลาที่ถ่ายคลิป เสียดายทุกช็อตทุกตอน ไม่อยากตัดออก ไม่อยากให้มันเป็นคลิปสั้นๆ
วันนี้มาคนเดียวนะเจ้าคะ มาลี่ สวัสดีค่ะ หนูเอาใส่ถุงค่ะ
อยากให้หนูๆทุกๆคนอยากให้ผู้ติดตาม
วันนี้
อยากให้
ต้องกลับไปกินบ้านเจ้าค่ะ
กัลยาณมิตรทุกๆท่านเห็นบรรยากาศ ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่แม่ค้าถ่าย
วันนี้ไม่ได้นั่งกินตรงนี้นะเจ้า บรรยากาศดีมากๆ เอ๊ะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวน่ารัก
น่ารักมากๆ
น้องน้องน่ารัก
หนูๆหลายๆคน
บรรยากาศดีมากๆ
มี FC กัลยาณมิตรถามว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ไกลไหม ไม่ไกลนะคะ ถ้านั่งรถมาจากห้วยขวาง แป๊บเดียวเท่านั้น นี่คือถั่วป่นที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวไก่ และนัวมากๆค่ะ ขอบอกเลย ใส่ในเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ นัวมาก อร่อยมาก ไม่เคยกินเพิ่งลอง และติดใจเลยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยจากการซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ไปฝากแม่ เราก็มา KCC Food ซื้อครบจบในที่เดียวกันเลย เดินตรงมานิดนึง Merry Christmas ใกล้จะมาถึงแล้ว
คุณ
น้องๆเจ้าหน้าที่คุณเจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักทุกท่านเลยค่ะ
น่ารักน่ารัก
ดูแลแม่ค้าและคุณลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างดียอดเยี่ยม
น่ารัก
น่ารักจริงๆค่ะ
บรรยากาศ KCC
ตั้งแต่วันแรกที่มาซื้อของที่นี่
นะคะทุกคน
ความประทับใจ
น่ารัก
ยังคงไม่เคยจางหายไปเลยอ่ะ น่ารักมากๆ ดูแลแม่ค้าและดูแลคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านดีมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชอบมากของเยอะมาก
และของก็มีครบราคาส่ง ยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งถูกด้วยนะคะ
เยอะมากๆนะคะ ดูสิ
มีครบ ครบเลย ครบทุกอย่างเลยอ่ะ เช่นยกตัวอย่างสมมุติว่า หนูๆจะซื้อของชิ้นหนึ่งก็จะมีหลายยี่ห้อให้เลือกใช้นะคะ เนยมีเป็นสิบๆยี่ห้อเลยนะ นี่คือของวัตถุดิบสินค้าต่างๆ ดูเห็นไหมคะ กล่องกระดาษก็มีเป็นแบบเยอะมาก วันนี้มีโอกาสที่ดีจังหวะที่เหมาะ มีเวลามากเป็นพิเศษ จึงถ่ายแบบละเอียดและไม่ได้กอให้มันรวดเร็วอะไร อยากให้หนูๆทุกคนเห็นบรรยากาศที่นี่ ประทับใจมากๆค่ะ 3-4 ปีแล้วที่มาซื้อของที่นี่
สวัสดีค่ะ
อย่างที่เคยบอกไปความรู้สึกประทับใจ
น่ารักน่ารัก ขอบคุณค่ะ
น้องๆคนนี้ติดตามแม่ค้าน้องๆทุกๆท่านใน
ค่ะเพิ่งมาถึงค่ะ
KCC Food ติดตาม Picky ใน TikTok และในทุกๆช่องทาง
อากาศดีค่ะเราดีไว้ก่อนค่ะดีค่ะดีค่ะใช่ค่ะอืม
ชอบแม่ค้ามาก ชอบ Picky มากๆ ขอบคุณหนูๆทุกคนนะคะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่ติดตามแม่ค้ารักแม่ค้ารวมไปถึงกัลยาณมิตรทุกๆท่านใน TikTok ด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แม่ค้าที่ตัว Picky เองเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ น่ารัก ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆใช่ไหมคะ
ชมพิกกี้ใหญ่เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ดีใจจังเลยค่ะทุกคน
ของเยอะ
เนยมีเยอะมาก
มากๆ นี่คือเนยนะคะ เห็นไหมคะ เนยมีเยอะมาก
ๆที่เราใช้ จะเป็นยี่ห้อนี้
หลากหลายยี่ห้อมากๆแต่ที่เราใช้คือยี่ห้อนี้
เมื่อวานซื้อไปแล้ว
ยี่ห้อนี้นะคะ
มีด้วย ของโปรดของแม่
และนี่ก็คือ The Best อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ
เดี๋ยวไป
เต้าหวยนมสด มาที่นี่ต้องซื้อทุกครั้งเพราะแม่ชอบมากๆ ตัวเองก็ชอบด้วยแหละ ยังไม่เคยลองน้ำส้มนะ เห็นน้องๆเจ้าหน้าที่บอกว่า The Best เลยก็คือน้ำส้มกับเต้าหวย ลองกินแต่เต้าหวยชอบมากๆ ซื้อทุกครั้งเลย
ผู้ควบคุมการผลิต
เห็นไหมคะ
การหยิบให้เรา
พิกกี้ได้รับการดูแลที่ดียอดเยี่ยมมากๆจัดเตรียมวัตถุดิบที่สั่งทุกครั้งทุกตอน
น่ารัก ยิ้มหน่อยสิเจ้าคะเอ้ยเขิน
หยิบด้วยความพิถีพิถัน ประทับใจมากๆค่ะ ขนมปังกะโหลกแจ็ค <coughs> ขอโทษค่ะ ขนมปังแพรค่ะ และมีขนมปังหลากหลายทุกอย่างเลยนะคะ หนูๆไปดูได้นะ KCC Food อยู่ตรงสังคมสงเคราะห์ หาง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
ขอบคุณ มากๆค่ะ
ราคาก็ถูกนะคะ
อืม
นี่คือของขวัญปีใหม่ที่เราได้รับ
โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ น่ารักอืม
จากเจ้าหน้าที่ที่นี่ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ตอนเที่ยงก็จะยุ่งๆแบบนี้แหละค่ะ ก็จะวุ่นๆนิดนึง ดูทำหน้า กำลังจะถ่ายไงคะว่าเขาหยุดกี่วันแล้วมันถ่ายไม่ได้ เรียบร้อยประสบความสำเร็จค่ะ นี่คือทองทั้งหมดที่เราได้ซื้อนะ ไปทีเดียวก็จะแบบนี้แหละค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผ้ากันเปื้อนกระเป๋าและก็ปฏิทินด้วย
ซื้อให้ครบจบไปเลย แล้วมีครบจริงๆนะคะ
บ๊ายบาย
ชอบมากค่ะ คลิปนี้ยาว
ยุ่งกันอยู่เลยตอนเที่ยงยุ่งเกินไปดีกว่า
มากๆใครดูจบ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
ขอโทษค่ะเออ
ว่าชอบไหมคลิปยาวๆแบบนี้
อื ม
เรียบร้อยค่ะ ความสำเร็จทุกสิ่งอย่าง
ประสบความสำเร็จเรียบร้อยเจ้าค่ะ
นั่งรถกลับบ้านได้
ได้ครบทุกอย่างเลยนะ ทั้งแยม ทั้งถาด ทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่
แต่ก๋วยเตี๋ยวไก่จะย้ายมาอยู่ทางนี้แล้วนะ
ทั้งของขาวของหวาน ของคาวและของหวาน <laughs> น่ารัก <laughs> พูดแล้วมันก็จะลิ้นพันกันแบบนี้ แล้วเราก็จะถือขึ้นบ้านค่ะ ถือทั้งหมดเป็นรอบเดียวกันเลยนะ แต่ว่าหลักในการถือก็จะถือทั้งสองข้างให้มัน balance กัน เพื่อเป็นการเหมือนเล่น weight ไปด้วย ยก weight ไปด้วยค่ะ น้ำหนักมันจะ balance กันนะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามแม่ค้า Picky ปังปิ้งกะมังประชาสงเคราะห์ 38 โอกาสที่ดีจังหวะที่ดีเวลาที่เหมาะสมได้มาเจอกันนะคะทุกคน นี่ครบหมดเลยเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างเลย ปังแพรกะโหลกแจ็คขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าชอบคลิปยาวๆแบบนี้ไหม ใครดูจบช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ นี่คือขนมปังของการบินไทยไปเอากันคนละที่นะคะ ตรงนี้ไปรับอีกทางหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็ไปโชคชัย4 ตรงนี้ไปตรงปฏิพัฒน์ค่ะ ปากเกร็ดนู่นนะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ Picky ปังปิ้งกะมังค่ะ